สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมารีวิว S.h.Figuarts Kamen Rider Hibiki นะครับ 2.0 เวอร์ชันนะครับมาดูดีไซน์กล่องกันก่อน ก็เป็นกล่อง iPhone นะครับ นี่นะ แล้วก็ ด้านข้างก็จะเขียนว่า Mask Rider Hibiki นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น S.h.Figuarts นะครับ แล้วก็ด้านข้างกล่องเหมือนกัน ส่วน ด้านบนก็จะเป็น screenshot ท่า pose ของตัวละคร แล้วก็ ของแถมภายในกล่องนะครับ มาดูของข้างในกันนะฮะ พอแกะมาแล้วเนี่ย ก็จะมี เป็นคู่มือการเล่นนะครับ นี่นะ คู่มือการเล่นวิธีการเปลี่ยน part เสริม นะครับ วิธีการเปลี่ยนกระบองไฟอะไรอย่างนี้ นะ โอเค อันนี้ก็เป็นS.h.Figuarts เป็น concept book นะครับมีเป็น book art สวยๆนะครับ นี่นะ นี่ด้านบน นะครับ นี่นะฮะ มาดูในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ บอกเลยว่าของแถม เยอะมากนะครับ นี่นะ ก็ตัว fig แล้วก็เป็นของแถมมีมือทั้งหมด 1 2 3 4 4 คู่ รวมที่ตัวด้วยก็เป็น 5 นะครับ แล้วก็กระบอง 2 อัน แล้วก็กระบองเหน็บ แล้วก็มีไฟ นะครับเอฟเฟกต์ไฟนี่สวยมากนะครับ แล้วก็เป็นแผ่น disc นะ นี่ แล้วก็เป็นที่แปลงร่างของ ฮิบิกินะครับ ในส่วนของรายละเอียดตัว figure ก็อย่างที่รู้กันว่าฮิบิกิตัวนี้ทำออกมาได้สุดยอดมากนะครับ เป็นตัวแรกที่ทำฮิบิกิออกมาเหมือนกับทาง คิบะนะครับ ในช่วงแรกๆของ 2.0 ก็มีคาบุโตะที่ออกมาในช่วงนั้นด้วยนะครับ มาดูดีไซน์ช่วง หัวกันก่อนนะครับ ชอบมากเลยเนี่ย สวย นะฮะ เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องให้ดูนี่นะ นะครับ ก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือช่วงเขาของฮิบิกิท่อนบนนะครับ นี่ นะฮะแหลมแล้วก็ แต่มันไม่ได้บางแบบเหมือนเขามด V1 นะ มันแหลมแบบ หนาๆหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงเกราะ ในส่วนของตรงนี้ก็ ทำออกมาได้สวยนะครับ เข็มขัดอะไรก็ทำได้ดีนะ ก็เป็นสีม่วง เรียกสีม่วงไม่ถูกอ่ะ มันเป็นสีม่วงเงาเงาหน่อยมั้ง ไม่แน่ใจนะ ใครรู้ว่าคอมเมนต์มาด้วยไอ้สีแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร สีน้ำมันป่ะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ ด้านข้างนะครับ นี่นะ ด้านหลัง นะแล้วก็ ในส่วนของ จุดขยับ นะครับ หัวนะฮะ ก้มได้นะครับ ไปข้างหลังได้นะฮะได้360นะครับ ซ้ายขวาได้นะ ช่วงหัวไหล่ ฮะขยับขึ้นลงเล่นได้สองฝั่ง นะครับแขนกลางได้ เดี๋ยวโอเคกลางได้นะครับ ไบเซปหมุนได้นะครับเข้าได้ นะครับ นี่นะ แล้วก็มือ หมุนได้360เข้าออกได้นะครับก็บอจอยอ่ะไม่มีอะไรมาก ลำตัว ก้มได้นะครับ นี่ แล้วก็ไปข้างหลังได้นะครับ ซ้ายขวาหมุนได้360นะฮะ ในส่วนของขา หมุนได้360ก็ระวังช่วงตรงนี้มันจะมีชิ้นส่วนเหมือนจะเป็นชิ้นส่วนแบบ แยกก็เหมือน 2.0 ทั่วไปก็ระวังเวลาหมุนเล่นนะฮะ นี่นะนี่นะผมให้ดูนี่ นะฮะแล้วก็เข้าขาเข้าได้นะครับ ไรเดอร์คลิกได้สบาย นะแล้วก็เท้าหมุนได้360ซ้ายขวาได้ ปลายเท้าขยับได้นะฮะ ก็มาดูชิ้นส่วนพวก อันเล็กๆกันก่อนเนาะก็อันนี้เป็น แผ่นดิสที่ เอาไว้ติด กับตัวฮิบิกินะครับเดี๋ยว นี่นะ ก็มี3อันก็คือว่าอันนี้เป็นแบบว่ากำลังจะใช้ นะครับมีสีทั้งหมด แดงเขียวน้ำเงิน นะครับส่วนอันนี้มันไม่ได้แต้มมานะก็ไม่มีอะไร โอเคผ่านไปแล้วก็มาดูในอุปกรณ์แปลงร่างนะครับ นี่ สวยเลยนะครับอันนี้คือเป็นอุปกรณ์ที่ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับส่วนอันนี้ ใช้งานแล้ว นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไม้กระบอง เดี๋ยวผมหยิบให้ดูก่อนอันหนึ่ง นะครับเพราะว่ามันมีทั้งหมด2อัน โอเคอันนี้มันหลุดมาแล้วนะครับเดี๋ยว นี่ไม้กระบองก็ หัวก็เป็น สัญลักษณ์ของ ปีศาจ ใช่ปะ อสูรสิไม่ใช่ปีศาจนะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็มีที่จับมือเอามือมาจับ ของ เอามือมาจับคล้องไว้นะ นี่มันจะมีรูอยู่นะครับทาเป็นโทนสีแดงเหมือนในซีรีส์นะครับแล้วอันนี้ก็ เป็น ที่ติด ด้านหลัง คู่ที่ยังไม่ได้ใช้งานก็คือเอาเพชรไปติดตรงตูดมัน นะครับ นะ ส่วน อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ไฟ นะครับเอฟเฟกต์ไฟก็เหมือนอันทั้งสองอัน นะครับเป็นสี clear นะครับไล่เฉดสี จาก เข้มมาอ่อนช่วงปลายสวยผมชอบมาก นะครับอันนี้คือผมคิดว่า มันเป็นเซตที่ออกมาคุ้ม มากๆเลยอันนี้ก็เป็นเดี๋ยวให้ดูมือสักอันก่อนนะครับนี่ มือ นะ อันนี้ก็เป็น มือจับ มือแบบกลางปกติ นะครับ นี่นะ นี่เป็นมือจับไม้ นะครับ วิธีติดพวกอุปกรณ์อาวุธที่แปลงร่างไม้กระบอง นะครับก็ มาดู ตรงนี้ตรงเข็มขัดเนี่ย นะครับมันจะมี ตรงนี้ก็ค่อยๆดึงนะชิ้นส่วนมันค่อนข้างจะเล็กมากนะครับที่เป็นที่ติดมันจะมีเพชร แปะเอาไว้นะ แล้วก็ดึงออกทีละอันด้านหลังในส่วนของไม้พอง นะครับ นี่นะ ดึงออก นะฮะตรงนี้ด้วย นี่ นะครับแล้วก็ใส่ ติดไม่ใช่ใส่ติดในส่วนของ CD เข้าไปนี่มันจะมีเพกอยู่ นะฮะ ค่อยๆอุ้ย ค่อยๆค่อยๆติดมันนะกัน ที่ ช่วงติด ช่วงปลายมันหักด้วยนะครับก็จะประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยวนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ นะครับก็เป็น ที่ใส่ ที่แปลงร่างนะครับ ติดเขาเข้าไป เดี๋ยวนะผมขอดู โอเคนี่ แล้วก็ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็ ประมาณนี้นะ สำหรับฮิบิกิ นะครับ ก็เพื่อนๆที่ เข้ามาใหม่ ฝากเพื่อนๆกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ